แมว
โอเคยินดีต้อนรับสู่ Minecraft วันนี้หลังจากคราวที่แล้วเรา จะ หลังหลังจากคราวที่แล้วเรา casting Big Reactor ไป รอบนี้เราจะเอาพลังงานที่เราทำไปนะมาใช้นะ
นั่นก็คือ
ข้ามโลกข้ามมิติ Stargate เราจะทำ Stargate กัน
สตาร์เกต
Stargate สสสตาร์
ฮะจะทำ Star Trek
ประมาณนั้น โอเคนะ Stargate มันใช้ Stargate Ring Block Chevron Block Base นะฮะ แล้วก็ controller แล้วก็ในที่นี้เราใช้พลังงาน อาร์ เอฟ Power Unit นะ มันจะมีของ ไอ ซี ทู นะ ซึ่งไม่ได้ลง พวกเราไม่ได้ลงไว้นะ โอเค อาร์ เอฟ
ไม่ได้ลงเหรอเราว่าลงนะ
ลงวะ
เราเราเราว่าลงนะ
เออลงว่ะเออแต่เราไม่ได้ใช้ช่างหัวมันเถอะ <laughs> โอเคนะเราจะเริ่มจากการ จะเราจะเริ่มจากการวางอ่า สิ่งที่เรียกว่า Stargate Base มันประกอบไปด้วยอ่า Chisel เอ่อ Sandstone ทำไมต้องใช้ Chisel Sandstone วะ แล้วก็ Smooth Sandstone นะฮะ แล้วก็ Eye of Ender เนี่ยสิ่งที่หายากมากๆนะ Stargate Core Crystal Stargate Core Crystal ทำจากอะไรวะ อ๋อ มันน่าจะเป็นแร่ จริงๆ Stargate นี่ถ้าทำถ้าเราให้ดูทำยากพอสมควรนะแล้วนี่อะไรเนี่ย
อืม
อ่าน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 าคิวบ้าอลอย เอ่อทำจากอะไรวะ
น่าจะขุดตามถ้ำมั้ง
อืม น่าจะขุด จริงๆด้วย โอเค เราแล้วก็ สิ่งที่เราจะใช้ใช้ทันถัดมาก็คืออ่า Stargate Chevron Block นะครับ มันประกอบด้วยสิ่งที่คล้ายๆกัน <laughs> Glowstone Dust นะฮะแล้วก็ Redstone เนี่ยทำไมอันนี้ไม่ใช้ Eye of Ender ไม่ใช่ไอ้ Ender Pearl ช่างหัวแม่งเถอะ อืมจ้ะ <laughs> โอเคนะต่อมาก็คืออ่า Stargate Ring Block นะ ก็ Chisel นะสาม Smooth สามนะ แล้วก็ไอ้แร่แร่แร่ลิ้นพันนี่สามอันนะ
ฮะได้ลิ้นพัน
เขียวๆนายเมื่อกี้เราอ่านไปทีนึงแล้วเราเราเรารู้สึกว่าเราลิ้นพันเราก็เลยขี้เกียจอ่าน เริ่มต้นจากการวาง
แย่
base แล้วก็อ่าวาง ring block สองข้าง แล้วก็วาง chevron block มาโอเคนะชั้นแรกเป็นอย่างนี้ เราจะวาง chevron กับ ring base สลับกันไปเรื่อยๆนะ อ๋อกำ โอเคเราได้ stargate มาแล้ว เฮ้ยเราได้ stargate มาแล้วฟิโก้
แมว
เอิ่มจ้ะรู้สึกตักพยายามจะตบมุกนะ โอเคนะพอเราได้ stargate ไปแล้วสิ่งที่เราได้มาคือรหัสประตูนะ ประมาณนี้ โอเคนะหลังจากนี่ฮะเราได้รหัสแล้วนะประตูต้องมีพลังงานนะเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า อาร์ เอฟ Stargate Power Unit นะ จ้ะ มันประกอบมันประกอบด้วยเอ่อ Redstone Transmission Coil นะเป็นของ จ้ะ <laughs> โอ้ <laughs> อีตัวตะมุกนี่ นะ แล้ว Redstone Energy อ่า Cell Frame นะก็ มันเป็นของ Thermal Reaction ใช่ป่ะ หมดหมด Thermal อะไรนะ Thermal Expansion
Expansion
กำเราจะ Reaction แล้วนาย โอเค เดี๋ยวเราเรื่องเรื่อง Thermal React ไม่ใช่ React ดิ Thermal Expansion เนี่ยเดี๋ยวเราจะ preview ในภายหลังนะ
ทำคน react มึงหลายคนเลย
งงมากอ่ะ โอเคเราวางไปเสร็จแล้วเราก็ใช้พลังงานที่เราทำไว้ เราเราจะฝังดิน
บอกฝังดินปุ๊บฝังประตูเลยเลย
โอเค จะเห็นว่าเราเราได้เราได้พลังงานมาจ้ะ อืม โอเคนะเพื่อความสวยงาม จ้ะ ต่อไปนะเราจะ เอาสิ่งที่เรียกว่า Stargate Controller เนี่ย ประกอบด้วย Obsidian สี่เนี่ย Ender Pearl หนึ่งนะ Bottle สาม แล้วก็ Control Crystal นะน่าจะเป็นแร่มั้งอันนี้ นะเอาวางไว้ภาพ
นั่นสิ
โอเค ทีนี้ประตูเราพร้อมแล้วนะสำหรับ การวาร์ป ภายใน Dimension นี้นะ ซึ่งถ้าจะดักข้าม Dimension เนี่ยเราจะต้องอัปเกรดประตูก่อนซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักเราค่อย นี่กันโอเคเราจะมาเริ่มลิงก์ ทีนี้ก่อนหน้านี้เราได้ <laughs> วางประตู ในละแวกนี้นะฮะอยู่แถวๆนี้แหละ เอ่อรหัสอะไรวะ รหัสเอ่อ F L Q Z J I โอเคนะโอเค แล้วก็กด connect อ่าหมุนแล้วดิโก้มันหมุนแล้วอ่า
ตรงนี้ก็เห็น
ชอบมากอ่ะคือคือคือถ้าเกิด ถ้าเกิดใครเคยเล่น Minecraft สมัยก่อนนะสิ่งนี้จะเป็นไปไม่ได้นะ ไอ้ที่มันหมุนหมุนแล้วเคลื่อนเคลื่อนที่แบบเนี้ยสิ่งนี้จะเป็นไปไม่ได้นะถ้าเป็นสมัยก่อน โอเคนะดูเหมือน
ไอ้ mod นี้ไปเล่นกับคนสมัยคนเล่น Minecraft สมัยก่อนนี้แม่งฮือฮาน่าดู
น่าดูนะฮะแต่สมัยก่อน Minecraft ไม่รองรับนะนาย <laughs> สมัยก่อน Minecraft ไม่รองรับนะนาย
หืม
สมัยก่อน Minecraft มันไม่รองรับ สคริปต์ตัวเนี้ย จริงๆประตูวาร์ปที่เป็นพื้นน้ำนะมีสมัยก่อนอะแต่มันเป็นของไอ้นี่ไงไอ้ mod คริสต์มาสไง น่าจะจำได้ โอเคนะก็เราจะลองไป สิ่งที่เรียกว่าประตูถัดไปนะ <laughs> เฮ้ย เออตกโลกเออโอเค อุ้ยแล้วทำไมกลับมาที่เดิมล่ะ โอเคนะ โอ้ตรงนี้มีโหนดลมด้วยนิโก้
อือหือ
โอเคเรา วาร์ปมาที่ภูเขาแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยนิโก้เอ้ยเราได้ได้ได้
คุยคุย
กลับ ไปนู่นดีกว่า โอเค ทีเนี้ยเราจะ <laughs> อีนี่นี่โอเคแล้วก็ ตีแม่ง
เอ้า
ตีผิดจะตีนิโก้ตีจะจะตีจะตีตักเอายังยังตีได้อยู่อีกเหรอ
เอ้า
จะตีตักตีโดนกองแทนนะตีผิดไปนิดนึง เอิ่ม
ตบมุกกับตักไปตบมุกกับตักไปกับมัน
ก็หายไปแล้วตีอากาศแทน
โอ้ยโอเคนะเราตีทีนึงพูดทีนึงมันก็จะตีตบมุกทีนึงโอเคทีนี้เราจะไป เราจะวาร์ปไป บนสถานีอวกาศกัน อืมจ้ะ โอเคเราจะเริ่มต้นโดยการ เดี๋ยวนะ เราจะ อัปเกรดนะประตู ประตู Stargate เนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้สองได้สองแบบนะ ก็คือ Stargate Children Upgrade นะก็คือ ทีเนี้ยอ่าก็คือก่อนที่เราจะ ถ้าเรายังไม่ได้อัปเกรดเนี่ยไอตรง control ปิดประตูแป๊บ โอเคถ้าเรายังไม่ได้อัปเกรดเนี่ยสิ่งไอตัวช่องตัวอักษรเราจะใส่ได้แค่เจ็ดนะ ซึ่ง ถ้าจะไปอวกาศเราต้องใส่ได้เก้าตัวซึ่งเป็นชื่อต้องเป็นคือเหมือนชื่อเต็มประตู ถ้าเราถ้าเราใส่ไม่ครบเก้าตัวมันก็จะไปผ่าน dimension ไม่ได้นะ จะสังเกตว่าไอ้สองตัวหลังเนี่ย จะเป็นรหัส dimension นะ โอเค เราอัปเกรดเฮ้ยจะเห็นว่ามีกลมๆแดงๆ ไม่ใช่กลมๆแดงๆ มีอ่ะมีมีมีแผ่นอะไรสักอย่างแปะเพิ่มมานะ เรา ผ่อนไส้ <laughs> โอเคนะ ต่อไปก็ Stargate Iris Upgrade นะ มันเป็นสิ่งที่ใช้ปิดชัตเตอร์ ประมาณนี้นะ ทั้งสองอย่างนะครับ เรามาดูชิ้นส่วนประกอบกัน เอ่อ ไม่ใช่ โอเคฮะ ประกอบด้วย เอ่อ แร่ลิ้นพันนะ สีเขียวนะ <laughs> พวกนายอย่างเงียบสิ ไปไหนแล้ว ฮัลโหล โอเคจ้ะ <laughs> โอเคนะ redstone สองนะ Ender Pearl สองนะ Glowstone อีกสองนะ แล้วก็ ถัดมาก็คือ Stargate Iris นะฮะ Iris Blade เก้า อันไม่แปดอัน โอเค ประมาณนั้น ก็ Iris Blade เนี่ยก็คือไม่ใช่ Iris Blade ไอ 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 Iris Stargate Iris Upgrade <laughs> โอเคเนี่ย มันคือประตูชัตเตอร์ สำหรับปิด ประมาณนี้ เฮ้ย เฮ้ย นะ mod นี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เพราะเพราะว่าต่อให้เราปิดชัตเตอร์ไปแล้วเราก็ยังเดินได้ <laughs> สั่งงั้นเลย โอเค มืดสละ เราจะไปสถานีอวกาศกัน โอเคนะ หลังจากเราอัปเกรดไปนะ จะเห็นว่าอ่ะมีเพิ่มมาอีกสองตัวนะ เราจะไป อวกาศกัน ตัวตบมุกพร้อมหรือยัง อืม แสดงว่าพร้อม อืม ใส่ผิด อืม โอเค โอ้ เร็วจังวะ เรา เราจะ เราต้องการกล่องไว้เว้ย อ่า กล่อง โอเค ตบมุกเหลือตัวตบมุกไม่มีเล่น อ่า นิโก้หายไปแล้ว นิโก้ทำอะไรอยู่นะ โอเคนะ Stargate พร้อมแล้วเราจะไปอวกาศกัน เอ้ย โอ้ย โอเคนะตอนนี้คือเราอยู่บนสถานีอวกาศนะ อ่าสิ่งที่เราต้องทำคือเอากองวาง ประมาณนั้น เฮ้ย เอ้า มีไก่บินอยู่ตรงนี้ด้วย ตักเข้ามาเร็ว เฮ้ย ลอย ตตักหลุดแล้วไม่ ตัวตบมุกหลุดเลย โอเคนะเราตอนนี้เราขณะนี้เรา มาอยู่ กันที่ สถานีอวกาศนะ ทีเนี้ย Stargate เนี่ยมันสามารถ ควบคุมได้ด้วยคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์ craft อีกแล้วนะ Stargate โอเคนะคอมพิวเตอร์ craft Stargate interface นะ ประกอบเดี๋ยวนะ มันประกอบด้วยหินโอ้ทำง่ายเว้ย ประมาณนี้ วางตรงใต้เนี่ยบังคับจะ ต้องบังคับวางที่ตรงนี้เท่านั้นนะฮะหรือตรงฝั่งนี้นะประมาณนี้ ไม่งั้นมัน ไม่ได้นะ เรื่องมากจุง โอเคนะ และเช่นเคยนะเราได้ทำการ เขียนซอฟต์แวร์ทิ้งไปแล้วนะโอเค ตักดูไก่นั่นสิไปไหนละ ฮะตักคำอะไรอ่ะ อ๋อมันอ๋อใช่ Stargate ถ้าไม่ได้ทำอะไรกับมันนะมันจะ ตักตักหลุด stargate ถ้าไม่ทำอะไรกับมันมันจะปิดของมันเองนะ โอเคต่อไปเราจะไป นะนี่คือซอฟต์แวร์ที่เราเขียนขึ้นนะ เราจะไปที่ Moon Base นะ มาแวนเดโอเค ตตักแย่แล้วตักเลยเด็ก ตัวตบมุกเด้งรัวๆนะ เราเราเราไม่แน่ใจว่าทำไมสกายไม่มีคนคุยเบย โอเคเรา
พอดีเจอปัญหาลินไอเซิร์ฟเวอร์มัน บอกว่าการบินไม่ได้รับอนุญาตในเซิร์ฟเวอร์นี้
กะกรรม แย่แล้ว
แล้วแล้วอยู่ในอวกาศมันไม่มีน้ำหนักไงมันเลยถือว่าเป็นการบินตลอดเวลา
กรรมแย่แล้วเราลืมปรับนะฮะ
ก็เลยทำให้เกิดการหลุดรัว
อ่าขอโทษ
ๆนะครับ
จ้ะ โอเค ทีนี้นะฮะซอฟต์แวร์ที่เราเขียนนะตอนนี้มันลิงก์กับ อะไรนะประตูที่ชื่อว่า Mate พี แอล สามเจ็ด สามเจ็ดแปด Mate เลยทีเดียวประตูชื่อตลกมากนะโอเค ซอฟต์แวร์ของเราสามารถ ปิด <laughs> โอเคนะเราเขียนซอฟต์แวร์ไว้ support หลายๆอย่าง ปิดได้ วันหนึ่ง มันเดินได้
ปิดได้ ปิดได้แต่ว่า gate จะไม่ทำงาน
เอ
What?
เดินผ่านได้ไงได้ไง
โดนใช้ไปซื้อของมาละ
ไก่ออกไข่ด้วยนิโก้
อ่ะฮะ
โอ้ Space Chicken
โอเคนะเดี๋ยวเราจะเปิดประตูรับ จ้ะเดี๋ยวเราจะเปิดประตูรับนิโก้ มาที่สถานีอวกาศก่อน
ตะกุยตะกุย
<laughs> ตัวตบมุกทำงานดีจังเลย โอเคโอเค โอเค โอ้นิโก้เข้ามาอย่างรวดเร็ว
แมว
นิโก้ไม่ได้เข้ามาหรอกนิโก้ยืนตัวค้างอยู่ที่ประตูเลยนะฮะ
โอเคนะเราได้ จ้ะเราได้ลิงก์ไว้ที่ดวงจันทร์นะเราจะไปดวงจันทร์กันนะโดยไม่ต้องใช้จรวด ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์ มาเดรส โอเค อ่า เอ๊ลอย อ่าตักเวลาขึ้นบันไดกดกดชิปค้างไว้แล้วก็เดินขึ้น โอเคนะตอนนี้ ทางสว่างได้เปิดให้ท่านแล้วนะ เราจะไปดวงจันทร์กัน
ประตูลับได้ถูกเปิดออกแล้ว
จำได้ว่าอีกอีกฝั่งมี creeper boss อยู่ตักอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเน่า
มันอาการเหมือนตักแม่ อยากจะเอื้อมไปทำเก็บอะไรสักอย่าง
โอเคนะเคลียร์เหมือนจะไม่มี creeper boss ที่นี่ ทำไมนิโก้เอียงคอนะนอนตกหมอนเหรอ
ฮะ
โอเคนะตอนนี้คือจะบอกว่า Galactic มันก็อัปเดตมาเยอะเหมือนกันนะ ดูจากรอยเท้าแล้ว แต่เสียใจด้วยนะ เราจะไม่รีวิวเราจะไม่รีวิว Galactic Craft ต่อนะ เรารู้สึกเบื่อ <laughs> โอเคนะ ตอนนี้เราอยู่ ในสิ่งในในสถานที่ที่เรียกว่าดวงจันทร์
กลอง กลอง
ตบไม่ได้สินะอ๋อตบไม่ได้สินะ
ขอโทษ
เป็นนี่มึงเป็นคนแรกที่มึงมึงเป็นคนแรกที่ตีกลองดวงจันทร์นะ
เออ
รู้สึกสนุกเหลือเกิน
ตีกลองดวงจันทร์ตีกลองดวงจันทร์
มันมีเสียงด้วยเหรอ
นั่นสิ
เราใส่
เราได้เราได้ยินกันเองเราใส่ไอ้ frequency module ไว้
ถ้าไม่ใส่ frequency module จะไม่ได้ยินนะ
นั่นอะไรเนี่ย นั่นอะไรเนี่ย
ยานอวกาศที่นิโก้ขึ้นมา
มันไม่ตก world เนี่ยมันไม่ตก world เนี่ย
นิโก้ทำอะไรอ่ะร้อยอุ้ย นะเออใช่จะบอกว่าไอ้ stargate อ่ะเราสามารถโยนของข้ามประตูได้ด้วยล่ะ
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีน้ำเฮ้ยทำไมตรงนี้มีน้ำด้วย
น้ำมันเหรอ
น้ำบนดวงจันทร์น้ำอะไร
น้ำมันบนดวงจันทร์มีน้ำมันด้วยนะการค้นพบอันยิ่งใหญ่นะเรามาขุดน้ำมันกันเถอะ
<laughs>
ไม่ตัก
เออ
ทำอะไร
เออเมา
นะฮะน้ำมันของน้ำมันของบิวคราฟนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะอย่ากรุณาอย่าลงไป
เมา
มัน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 ลงไปโดนพิษเสร็จแล้วก็มันก็ขึ้นมา ตบมุก นะฮะจริงๆเราอยากให้เราอยากไอ้ดันไก่ในสถานีอวกาศตัวนั้นมา โผล่แถวๆนี้มากเลย
วันแล้วก็ลองเรียกมาทั้งตัว วันแล้วก็ลองเรียกมาทั้งตัวเลย
ตายนะนาย
อืม
โยนอะไรไปอ่ะ
ไม่รู้
กะ
ดอกไม้
เดี๋ยวเรา
ไก่เป็นไง
ถ้าเกิดมีประตูกับแจกันจะโยนสามอย่างพร้อมกัน
เดี๋ยว ไม่น่าเลย ติดเสียงกองทำไก่ตายเลย
<laughs>
นะฮะถ้าตอนนี้เรากลับไปที่
เฮ้ยแหลก
กลับไปที่สถานีอวกาศนะเราจะเจอไอเทมฝั่งนี้ตกอยู่เต็มไปหมดนะ ไปเรากลับเถอะ เอ้า โอ้ยเอ้าอะไรมึงเนี่ย เอิ่มผมมีปัญหาในการข้าม dimension อืมปิดประตู
แหลก
คือพอเข้ามาปุ๊บมันอันนี้นะฮะมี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  item ตกอยู่เต็มไปหมดเลย คือพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันคือคือทางประตูมันเห็นว่าเรายืนค้างไว้มันเลย warp กลับนะซึ่งจริงๆเรา <laughs> lag โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรานิโก
อืม
ออกมาเร็ว
อืม ออกไปไหนอ่ะ
เรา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 ออกออกมาจากประตูก่อนเร็วนิโก้ยังอยู่ยังยืนอยู่ตรงประตูอยู่เลย
ออกไปไหนอ่ะ คือจะบอกว่าเรายังค้างอยู่ คือจะบอกว่าเรายังค้างอยู่ดวงจันทร์อยู่เลย
เอาจริงดิ
อืม อืม
แต่ก็อยู่บนดวงจันทร์
ฮะเอาจริงดิลองพิมพ์ดิลองพิมพ์
หน่วง หน่วงมาก แล้วหนึ่ง
การยนต์ของรัวๆไม่ใช่เรื่องดีสำหรับผ่านสตาร์เกตนะครับ
มันมันแหลกอ่ะเราไม่ควรเป็นผ่านรัวๆไงแต่พอไปถึงปุ๊บมันยังมันยังค้างอยู่ตรงประตูแล้วเราค้างใช่ไหม
บอกแล้วให้ บอกแล้วให้
ก็วางไว้แล้วไง
เอาชักโซเดอร์วางไว้
แต่คือตัว client เปิดไม่ทันไง
โอ้
ไงนิโก้
มาแล้ว
โอเคเราเราพอเราเข้ามาได้เราก็ชิ่งปิดประตูนะไม่งั้นคง
ขยะเต็มไปหมดเลย
warp กันไปตรงนู้นอีกรอบเนี่ยอ่ะตบมุกก่อนกลับเร็ว
ตุ้งตุ้ง
อะไรแกรกแกรกแกรกตัวดิ้ง
อย่าเลยโอเคนะเราจะทำเราจะกลับไปที่หมู่บ้านนะโอเคไก่อะนิโก้ไก่อะ
อืม
แล้วไก่ก็บินลอยอยู่ตรงนี้นี่ถ้าเอาออกซิเจนออกนี่มันคงตายในไม่ช้านะโอเคเราจะกลับโลกกันต้องค่อยๆลอยนะ
อ๋อนี่ไงลงได้ละอ๋อนี่ไงลงได้ละ
ใช่ ตักไปสิ
มาโผล่
เฮือ
ตรงนี้ล่ะลินทำไมมาโผล่ตรงตรงนี้ล่ะลิน อืมตกตรงนี้แหละลิน
เกิดการแกล้งคนเล็กน้อยนะ เออ เออฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง เออทำไมทุกคนอย่างเงี้ยสิ นิโก้วางกอง
ตุงตุ้ง
นิโก้วางกองให้ตัวตบมุกเร็ว
ตุงตุ้ง
วางแล้ว
โอเค ปิด ละแหลกเล็กน้อย โอเคนะตอนนี้เรากำลังจะ รับบุคคล ของเพื่อนกลับมา กรรม
เย่
เอ๊ะ มันบอกไม่มีพลังงานนะฮะ เออแอบบั๊กนิดนึงนิดนึงนะเนี่ย โอเค เอาใหม่ โอเค เฮ้ย เสียดายนะที่ Stargate ยังไม่สามารถคือคนทำ mod ยังไม่ได้ทำให้แบบว่าลิงก์ผ่านระยะไกลนะ ตอนนี้คือต้องมานั่งควบคุมที่ที่ตัวประตูนะ แล้วตักล่ะ
อะไร
ตักกลับมา เอ่อ กลับมา
ตึงโป๊ะ
ไม่กลับปิดประตูแล้วนะ ไม่กลับเราปิดประตูแล้วนะ
กดเข้าประตูวาร์ปไปแล้วนะ
กองไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ฉันจมดิน
เฮ้
อยู่หน้าเกต
ก็ ต่อไปเราจะ casting อะไรดี เดี๋ยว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 คราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้าคอยลุ้นกันแล้วกัน
จะต่อได้เลย
นะคราวหน้าคอยดูต่อไปว่าเราจะเราจะลิงก์อะไรดีเราจะใช้พลังงานตรงนี้แหละ มันมีเยอะเหลือเกิน โอเคนะก็
นะ
เจอกันคราวหน้า
กับหมดหน้าแล้วกัน
เฮือแหลก
ทำไมเจอ
แมว
ตัวตบมุกไม่ตบมุกเลยอ่ะ ปะไปก็ได้นะ
แหลกเอ้า
แหลกอยู่
ติดอยู่หน้าประตูเนี่ยเฮือ